สวัสดีครับทุกท่าน อิทธิพรมีดหมอนะครับ วันนี้นำมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นมีดหมอที่ทำขึ้นโดยช่างฉิมนะครับ มาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ โดยมีดหมอเล่มนี้นะครับ เป็นมีดที่อยู่ในยุคกลางนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่ง เฉพาะใบ หก นิ้วนะครับ มีดเล่มนี้มีความสวยงามมากๆนะครับ กั่นทำด้วยเหล็กนะครับ หวายเป็นหวายเก่ารัดไว้ตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ และที่สำคัญนี่นะครับ ที่ที่ใช้ อ่า เป็นแหมรัดฝักนะครับ เป็นเงินถักนะครับ เป็นเงินแท้ด้วยนะครับ ซึ่งหายากมากๆนะครับ เงินบริสุทธิ์แล้วมาถักเป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็นำมารัดฝักไม้ไว้นะครับ เล่มนี้เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ ด้านในจะเป็นใบมีดที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลายน่องสิงห์นะครับ ลายที่อยู่ในยุคกลางนะครับ นี่นะครับ จริงๆน่องสิงห์มีตั้งแต่ยุคต้นเลยนะครับ แต่เล่มนี้จะเป็นยุคกลางนะครับ เป็นฝีมือของช่างฉิม ช่างที่ได้รับความนิยมตลอดกาลของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ ใบมีดนะครับ มีลักษณะที่หนาและใหญ่มากๆนะครับ เล่มนี้น้ำหนักดีครับ สวยๆเดิมๆ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับ นี่นะครับ มีดสมบุกสมบันนะครับ เป็นมีดที่ผ่านการใช้งาน เป็นมีดชาวบ้านนะครับ นี่นะครับ สวยมากๆนะครับ มีสภาพแท้ๆ เก่าๆเดิมๆ เก่าเก็บนะครับ สวยมากๆ สวยแบบเดิมๆนะครับ ท่านใดสนใจงานช่างฉิมนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ไม้เก่านะครับ เก่าจนมีรอยแตกเป็นธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ ท่านใด ท่านใดอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมสามารถทักมาได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้นะครับ มีดเล่มนี้สวยงามนะครับ มีช่างฉิมน่องสิงห์ ช่างฉิมยุคกลางนะครับ ช่างอันดับหนึ่งหลวงพ่อเดิมนะครับ ช่างฉิม เป็นช่างที่ตีมีดให้หลวงพ่อเดิมเยอะมาก แล้วก็เป็นที่นิยมสูงนะครับ งานฝีมือช่างฉิ ช่างฉิมนะครับ นี่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาหากันได้นะครับ นี่นะครับ รัดหวายเก่าๆเดิมๆนะครับ แล้วก็ กั่นที่ใช้รัด ฝักมีดนะครับ ก็ทำเป็นมาจากเงินแท้นะครับ เป็นเงินถัก ซึ่งหายากมากๆ แล้วก็มีความ สวยงามประณีตเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่ครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับที่ว่า ฝักมีดจะมีเงินถักมารัดไว้นะครับ หายากมาก ท่านใดสนใจก็ทักมาหาผมได้นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ราคาไม่แรงนะครับ รับประกันแท้ตาเปล่าแท้ทุกเล่ม แท้ทุกกรณีนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาหากันได้โทรมาคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ